ไอ้เหี้ยกดยอมแพ้ดิกดไงวะ
เฮ้ย
เออเหี้ยพูดแล้วท้องจะร้องไห้เลยไอ้เหี้ย
มึงมึงจะร้องไห้
แบบ กู
เราเล่นอันนี้ด้วยนะเล่นอกกอดอกกอดนะ
กู กูไป กูพยายามมากเลยเว้ยเหี้ยแม่งแบบ
มึงจะร้อง ไม่
สีทำไม่ดีด้วย
ไม่ถ้ามึงจะร้องไห้มึงดูตา Autty ก่อนน้ำตามันอาจจะเล็ดอยู่ก็ได้
Autty หน้ามันแบบดูหน้า Autty ดิหน้าแบบกูท้อมาก
กูอุตส่าห์บอกมันแบบให้เอาตัดเลือดมันบอกว่าขอบใจที่สอนเหี้ย
ซีด หน้า Autty บอกกูซีดมาก
กู
ไม่มีอะไรจะพูด
กูร้องขนาดนี้ Autty ยังเล่นเอาตัดอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ฉี
หน้ามันที่แบบ
อุ้ย
เละกลัวเป็นคนตาย ยังไง
ไปไหนละอีเตี้ยอีเตี้ยอุ้ย
เออเออ
กดก็ไปสิมาสิกดก็ไปสิโอ้ยเตี้ยเอ้ย
ล้างมันดีว่ะล้างมันดีว่ะ ล้างมันดีว่ะ
อย่ามาซ่า ไอ้สัส
สงสารดราม่าแม่งเสือกได้คิว
อย่ามาไอ้เหี้ย เลนกูชนะทุกรอบ
ถูกต้อง
มึงอย่ามาซ่า
ออกไปอีเหี้ยออกไป
ก็คีปของกู ไม่
ออกไป
ไปมึงออกไปมึงออกไปเลย ซ่า
พี่พี่ฉีดึงขู่ดิดึงขู่ไปทางไม่ไม่ให้โดนอ่ะแต่ดึงดึงขู่อ่ะ
งานชี้นิ้วชี้นิ้ว โต๊ะไม่โดน
อะไรอะไรอะไร
ชี้นิ้วอะโต๊ะไม่โดน
โบ๊ะหนีเต็มเต็มจะร้องไห้แล้ว โอ้ย
อุ้ย
เออ โอ้ยโดนเหี้ยไกลชิบหาย
เฮ้ย นี่อ่ะครึ่งหลอดไปดิครึ่งหลอดไปดิ
เออ
อ่ะอย่ามาซ่า
นี่ อะไร เอาติดคลิป เออ โอ้ยกระตุก
โอ้
เจอสเวนสู้ยากเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ฉี่ในป้อมเลยเหรอ
เฮ้ยแล้วมึงอีกไนท์เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็
อย่างสเวน
เอ้ยไม่ใช่เอ็กซอร์สไอ้เหี้ย ดวนเลยสัตว์เจอเอ็กซอร์สไปตรงหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวมาวอด
แล้วกูชี้หน้าแล้วกูชี้หน้า
นี่หมาหมาลงนี่หมาลงนี่
อ่ะลงล่าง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 
นิวเอาไหมเอาไหม นิวไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหม ฉีฉีมาเติมหน่อยฉี
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ย อันนี้ระวังนะ
เฮ้ยแปดแล้ว
โอ้ไอ้ไปไอ้สัตว์ให้กูไปเติมมึงบ้าปะเนี่ยอยู่
เอาสวัสดีจ้าอีแมวเปรต
โอ้ย
อุ้ยโดนได้ยังไงพี่เช ออกมาพี่เช
เฮ้ยตายไหมทีเดียว
อะ
อยากคิวไงหันไปตี
แมวมันท้าทายอ่ะ พี่ชี
เอ้าโดน
เอา สวย
เปรี้ยวอะไรอีกเปรี้ยวเอ้ย
ไม่ตายก็พอนิวให้ Autty แบก
ฮะ
เฮ้ย เออ
ไม่นั่นก็หิวไง
โอ้ ในป้อมมันมันติ๊กต้องเกิน
เฮ้ยหมาได้กินเมนตุเฮ้ยหมาได้กินเมนกูแล้วมันมาจริง Autty
เอาไป มันไม่มีแฟดมันไม่มีแฟด
เออพี่ฉี
มีแฟดอะไรได้ได้
เฮ้ยอีกทีเดียวมาดิสวย
เอามาโดดไปแล้วนี่ได้ข่าวเหลือแต่แฟตนี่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 เหลือ
ไม่ถึงอ่ะ
มังกร
แต่แฟตนี่
มังกรไอ้แม็ก เราเป็นกลับบ้านนะ
ที่มังกร นิว นิวมาเติมอ่าดันดันเสร็จมาเติมหน่อย
ตัดไปจ้า
อาจื้อ
What? What?
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย พี่ชีพี่ชี
เฮ้ย มันเหนื่อยกู
อ้า
แล้วหมามาอีกแล้ว
พี่ชี แล้วกูก็บอหลอดแล้ว
ทำไม
โอ้ตีมังกรกันอยู่ทำไมไปไฟแล้ว
พี่ชี
ไปเหี้ย
แล้วดึงโดนด้วย
ก่อน
นี่เหี้ยมือมันเสือกแม่นอ่ะ
อย่าดึงโดนเฉยเลย
เหี้ยเอ้ยมือเสือก
อะไรวะ ไม่มีโดน
นิวเอาบนได้ปะ
อะนะไม่ไม่ไม่ขออีก มาไป
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยแมวเฮ้ยเฮ้ยแมว ตายไม่รู้
แล้วไปบนแล้วไม่มีตัดเลือดแล้วไปเห็นอย่างกันเนาะ
เอ้าเหี้ย
ปุ้มเข้าเร็วเกิน
เดี๋ยวมันเห็นเหม็นกู
ยังยังยัง
โอ้ย อุ้ยพี่ฉีน่าดึงมาก
อย่าอย่า อย่าอย่าเข้ามา
อีเมลเปรตมึงโง่ปะเนี้ย
อย่าเข้ามา
ทำมาเป็นเดินต้าไอ้ควาย
พี่นี่ก็ปัญญาจริง เล่นอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีไม่ว่าดีลงมา
จริง ทำมาเป็นเดินแม่
นึกว่าพี่ฉีจะดึงนะเมื่อกี้
แต่แม่ง กูไม่กล้าเข้าแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งเหนื่อยกูอีก
ได้นะพี่ฉีมันอยู่คนเดียวเนี่ยอติแล้วก็ตีธรรมดาแม่งเลยเนี่ย พี่ฉีออกมาพี่ฉีออกมาผมแทงอยู่พี่ฉี
เหี้ย
เอ้า พี่ฉีแป๊บนึงเอ้าจอจอดำ
อีไหนโอ้
พี่ผม จอ
อาตีแม่งเดินเข้าบ้าน
จอ พี่จอ
อาตี
ไม่ด้วย
ที่แม่งเดินเข้าพุ่มกู
จอ
อะไรกันวะเนี่ย
พี่จอผมมันในเนี้ย <laughs> เหมือนตอนที่พี่เล่นเราบอกแล้วมันพับเอง <laughs> แล้วมันเลย โคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยวกูกลับไปแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
พี่ชีพี่ชี
เออ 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 อะไรมึงมาปักหว่าอะไรตรงนี้กูไม่ให้มึงดูเว้ยกูไม่ให้มึงดูตูดกูหรอกไอ้สัส
แรงแล้วมั้ง
ยิ่งโดน skill ยิ่ง heal นะ
เอา
passive น่าเบื่อด้วย
พี่เดินหลบนะ
พอพอ carry ตีแล้วได้ดูดเลือดเนี่ย
พี่เดิน
เฮ้ยเอานึกว่าตายโอ้โหรอดเฉยอันติแล้วนี่ใช่ปะ
แล้วพี่นะ
อืมหมาอันติ พี่อันติแฟดด้วย
เห็นละ
อันจึ๊บ
โดนอีก
ผมไม่มีติด้วย
พี่ว่าเราเล่นป้อมมันดีกว่าพี่พอแล้วกับพวกมัน
ใช่
เฮ้ยห้าวจะหมาเนี่ย
อุ้ย
นิวมาเติมบนนิว
พี่มันเหนื่อยผม
โอ้ยโอ้ย
เสียด้วย
ตายแน่นอน โลก
อ้าว
กูไม่ยอมนี่แล้วกูที
เอาอะไรวะ
อ้าวอ้าว
อ้าว
พี่หลบไปพี่หลบไปพี่หลบ
ไปไหนไม่ได้แล้วพี่
และอีเมลเปรตนี่ทำอะไรมึงทำอะไร
นี่ไอ้มึงโดนกู
ก่อนมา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 ก่อน นิวรีบดันแล้วมาเลย
เราต้องชี้หน้าขู่มัน
แมวมันสร้างโจทย์อ๋อแมวมันอยากกิน อะไรนะกินเปียกไงอ๋อ
ตรงนี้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 
เฮ้ยแล้วไม่อยู่นะ แล้วผมไม่อยู่นะคุณพี่คุณพี่จ๋า
แดง
คุณพี่เปาะคลิปตีตายกูว่านั่นไง เพื่ออะไรอ่ะอันนี้เพื่ออะไรเอ่ย
โดนยุง
สร้างสมดุลกันเนาะ
ไม่เห็นตะกี้ นึกว่ายืนอยู่ไม่ได้มอง
อะไรบอกกลับบ้าน
เออ
โอ้ยเอาเผามาแล้วโอ้ยเยี่ยมเยี่ยแล้ว
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
พี่เสียตีสักตัวได้ไหม
นิว teleport ไปได้ปะ
ไม่มีจ้ะ
สวยจี
พี่ช่วยได้แค่นั้นนะที่ทุก
โอ้ย พี่สมมติพี่ดูคิดสภาพนะถ้าผมไม่ได้เล่น Ezreal
พี่ก็ช่วยเองทุกอย่างทุก skill แล้วเมื่อกี้
ไม่เห็น
เฮ้ยอะไรมาเกี่ยวหน้าเกี่ยวตูดกู
แต่เลือดเนี่ยสู้ได้
อะจื๊บ
ไม่เป็นติไง
จื๊บ อะจื๊บ
โบะอุ้ยแรงแรงแรงโบะ เฮ้ยเฮ้ย พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยตายแล้ว
อันติก็ได้พี่อันติก็ได้อันติก็แล้วค่อยดึงก็ได้
พี่สวยนิวสวยได้ไหม
ไม่มีแล้ว หมาตีแล้วนะไปด้วย
อะไรวะนะ
เฮ้ยพี่ฉีดให้ปั๊ม
ไม่เอา
หมาไปหมาไปสเวนไปหมากับสเวนไป
เรา
หมาไม่เป็นตินะเฮ้ยไม่เป็นตินะ
ดูดูมันดูเลือดดิพี่ดูมันดูเลือดดูมันดูมันดูเลือด
เฮ้ยตะเวน ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นติไม่เป็นติไม่เป็นติ
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหเต็มเลย
ดูเลือดมันดิเต็มเลย ออกมาออกมาต้องรอดให้คนได้ได้สักคนสักคนหนึ่ง
อ่ะเรียบร้อย
โอ้ไม่ซิกแซกเลย
ซิกแซกแหละกด E อยู่
กด E
ไม่
อ่า
คืออะไร
แล้วทำไม
เอ ดี เอ ดีแฟดเอ
กด E อะไรพี่กดไปแล้ว
ดี แฟด
ไม่แล้วคือทำไมเลนกูต้องโดนอะไรทุกรอบ
ไอ ดับเบิลยูไม่ใช่ E
ไม่เข้าใจ
ก็เล่นพังไง
เลนเราต้องโดนบูลลี่ตลอด
เลนบนน่ะดูดิลงมายันนี่แล้วนะ
กูมีตัดเลือดไงกลัว
ใครมันใครมันปล่อยเอ้ยมันปล่อยลิฟต์มันปล่อยลิฟต์
ฆ่าก่อนฆ่าก่อน
เออไปแล้ว เอาอย่าง
สวย อีกไหนไอ้สมัย
เย้ยสิ่งไม่ทัน
เอาแล้วมึงไปไหนอีเมลเปรตฮะ
เฮ้ย ข้างหลัง
อีเมลเปรต
พี่แคลรี่อยู่ข้างหลัง
เอาพี่ออกมาก่อนได้ไหม ตีธรรมดาพี่ตีโต๊ะแตะดึงเตอะตะตุโต๊ะ
เฮีย solo solo queue ได้นี่
ตะโต๊ะ
อ่ะแล้วกูไม่ลง
ฮาเลยนะ
พี่ข้ามาแกแข็งไงพี่ อยากให้มึงเหลือ
กูแล้วกูตาย
ไม่มีอันติมันไม่มีอันติ
อยากให้มึงเหลือที่ข้ามัง
เออ ไม่มีอันติก็ง่อยไอ้ควาย
เอ็งทำดีมากอาร์ตี้
เฮ้ย
เอ็งไม่ทำให้พี่หวัง
อีนี่มึงจบ solo queue นะมึงรู้ตัวไหม
แม่
เหนื่อยมาก
ผมแบบว้า
นะน่าสิ้นหวังมากเอายังอีกคือลืมหรือเปล่าว่ามันมีโดมเบนเนาะ เออเออ
มาแล้ว
เออมันเลิศ
เออ
อันติไม่โดนไอ้เหี้ยกูละงง
มันเลิศ มันเลิศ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  มันเลิศ
กูรู้แล้วมึงจะอติกูได้อะ
เฮ้ยมีบูอ่ะแบงค์
ไม่ใช่ของเรา เอามีบูไม่เอาปล่อยปล่อย
<coughs>
เอาเอาหน่อยก็ได้
เอาพอแบบนี้พอแบบนี้แล้วใจจะปล่อย
โอ้โห
แล้วเห็นชอบจังเลยเนี่ยไอ้ไปเวทเขาเนี่ย
เฮ้ย อยู่ตันได้ไหม
มันอะไรอ่ะไอ้หนุ่ม
โอ๊ย
เอออติเป็นจะโอ๊ยทำไม
โอ๊ย หมดแล้วไม่เรือไม่อยู่แล้ว
แล้วทำไมอีเมลเปรต อย่ามั่น
บอลลอนได้เนี่ย
แมวเปรต
เฮ้ยโอลาฟอยู่นะ
ได้ไหม
ตอนเดียวเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
หายแล้วที่
โอ้โหเสียด้วย
นี่ผมไม่เอาเอาแฟดแล้วไง อืมเอาเอาแล้วไงอ่อย อืม แล้วไง
แม่งเอ้ยมาตอนกูใช้ skill ไปแล้วอ่ะ
ไม่กลัวเลยเจอโอลาฟ
เออตี หมามาตี
ตีตีธรรมดา
ไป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 
เอาเหี้ย
โอ้ยสัตว์
นี่เจอเวทเข้าไปเอาเลยสู้สิเอารัด
โอ้โอ้ ดีนะไม่แฟดเข้าไปอ่ะ
เขาตัดเลือดไปหมดเลย ไม่อยากออก
เออบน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 
เอ้ยขาดอีก
ไม่หมุนไม่หมุน
ไอ้เหี้ยกูแม่งไอ้สัตว์เอาตัว เมนกูมาเล่นเสียเสียหาย
เฮ้ย
เออผมว่าจะพูด
เออนี่
Autty มี
คืออะไรเห็นเนาะ
อันนี้
เตรียมตัวอย่าอย่าตายนะมังกรนะ
ช่วยด่วน ลองวิ่งไป
เออ
เออ
สุดมากเอาสุดเลยแล้ว ตีตียืนตีมาเลย
เอากดผิดไอ้เหี้ย
เอ้ย
เอา
อุ้ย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 พี่ฉียังไง
ถอยถอยนิวถอยเอาเอดีเอดีนิวเอดีเล็งเอดีเล็งเอดี
โอ้เพื่อนพี่เขายังยืนแตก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 
เอาแล้วโดนป้อมยิง
อุ้ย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 ออกมาก่อนไหมออกมาก่อนไหมออกมาเออ อุ้ยไม่โดน โอ้ยนี่โอ้ skill หนึ่ง skill หนึ่งไม่ต้องเอา
เฮ้ยได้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 
ได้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 พี่ฉี stun stun stun
เอาไว้ล็อกไขดิล็อกไขดิ
อุ้ยอุ้ยสวยนี่เอาเอาได้ได้ได้อีเมลเนี่ย เออตบตบบ้างหูตบมันเดินชิดๆตบตบเออจบ
จะแมวเป็นแรงวะ
คุณเจไดเวลาเล่นในเกมอย่าดูหน้าสิจ้า
เออไม่ไม่ได้น่าตีเลยว่ะว่าแบบมันแมมหรือเปล่าอ่ะ
กูเมื่อกี้กูไม่มีอารมณ์ดูหน้าตีเลยเมื่อกี้เพราะว่าเซ็งมาก
<laughs> แคปไม้ดูหน่อยนะหน้าหน้าอยู่ไหนแคปไม้ดูด้วย
หน้ากู ไม่ดูเลยอ่ะ เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยมัน
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ยอ๋อ
นี่อ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออเอา
กูนะ
อะไรอ่ะ
เอ้ยเอา
อ้าว อ้าวเละเละเลย
เอาอีเมลเอาอีเมลเอาอีเมลนี่
เสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ชีเซิร์ฟเวอร์
ไม่เป็นไรตายคนเดียวตายหนึ่งแรกแรกสามคุ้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 ม
มาทีละตัวเลย
แม่งชีโอ๊ยเอา กูโดดปุ๊บกูโดนเลย
เฮ้ยมันยังอยู่ปะ
อีแมวเป้ากับอีแคท
คือชีเสิร์ฟสุดๆ
ชีเสิร์ฟมาก ชีเสิร์ฟชีรับชีตบมาก
ชีตบชีตับชีตบชีเวียงชีบล็อก ชีอะไรอีกหมดละ ในคลังสมองหมดละ
มีเลสนะที่
ตามไป
ดันดันดัน
อุ้ยมังกรเทมเทคเหรอ ว้าว
เอาไอ้ห่าเลยฝั่งที่เดียวกู เฮ้ยหมา ที่
เออ
เอาอีเมลมันตกรถ อีเมลมันตกรถเหรออ้าวไปโดนเหี้ย
เหี้ยเอ้ย ตีไม่ทัน
กูยืนได้สุดแล้วไอ้เหี้ยได้แค่นั้นแหละเพื่อน
เอาต่อคุณนิว ชีตบชีล็อกชีเบียงชีเวียงชีบล็อก
สวยมากนิว โหนั้นมีซอนย่านะสวยเลย ไงล่ะไอสัตว์ตันเอ้ยมันอะไรออกตันเวทวะต้องรีบจบ
ก็ออกไปสิ
ออกมาก็ลำบากละอาร์ตี้ยิงได้ไหม
แล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแมวตลกมากไอ้สัตว์ตกรถ
มันออกมาจะไปสิ่งพอดีไงพี่มัน ตกรถเลย
ผมเข้าใจเลยผมเคยกดแบบเป็นสิ่งแล้วไอ้เหี้ยตกรถไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ถ้าเล่นถ้าเล่นควิกควิกแคสอ่ะมันจะ W โดนพื้นก็คือลงมาเลย
ใช่มันตกตกรถเลย
ไม่แต่ประเด็นคือเมื่อกี้งงหมามากไอ้เหี้ยวิ่งมาแบบมั่นใจมากว่าแบบ
ก็ไม่เห็นเห็นอยู่คนเดียวไง
มันเห็น Autty อยู่คนเดียวไงวิ่งพูดลงมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้หรอกเหรอพวกกูดักอยู่
คือมันไม่คิดเลยว่าเออเพื่อนดัก
จริง
เฮ้ยมันมากับเอ้ยฉีฉี
เออเฮ้ยโอลาโอลาโอลาไปพี่ลึกไป
เฮ้ยแล้วกู ignite มาแล้ว
ลึกไป
ไอ้ตัดเพื่อนมาแล้ว
โอ้ย เอา
โอเคนิวแรงอยู่
โอ้กูไม่มีแล้วหมดแล้ว
โอ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งแล้ว
สวยมากสวยมากนิ้วกลับนิ้วกลับก่อนนิ้วกลับก่อนมี
แล้วหมดแล้ว
teleport กลับก่อนกลับก่อน
ระวัง อยากจะบอกว่าเพื่อนพี่อติว่าว แม่งเอ้ย กูต้องเสียทุกอย่างเลย สิ่งที่กูสะสมมา
อุ้ย
ถึงเลือดแรงอยู่
โอ้
ออกมา
มาเร็ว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 
หมาหมาคือมั่วมากตายไม่หยุดเลย
จริงคือแบบวิ่งใส่อย่างเดียวเลยมันอะไอ้เหี้ย
ไม่ฟาร์มเลยอ่ะ
มันแบบหิวแล้วอะ
มันจะเก็บพาสติลอยู่ อย่างเดียวเลย
ฆ่าก่อนนะ ฆ่าเลย
โอ้ย ไม่มีใครฆ่า ตัดโล่ตัดโล่ด่วนจ้า ยืนตีแบบเปาะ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 
พี่ออกให้
โอ้โห เนี่ยน้ำขาดใช่ไหมมันออกไปแล้วอ้ากูว่าแล้ว
โอลาฟตัวเดียว
ไม่เอาจริงๆกันไหมคือเรา
ต้องถอย
เราต้องล่อให้มันอันติแล้วเราก็วิ่งหนีให้มันหมดก่อน
มันอันติปุ๊บเราต้องถอยเลย อืมเออ
เราไปยืนสู้ไม่ได้
เพราะเราไปสู้มันยิ่ง ใช่ตัวมันห้ามยืนสู้อารมณ์เดียวกับป้าอ้อยอ่ะ
เก็บสักคนเราเล่นได้เอ้ยพี่ฉี
มันมีวาร์ป รับวาร์ป
ช่วยพี่ฉีหน่อยจ้า เดี๋ยวพี่แบงก์ก็โดนอีก
เฮ้ยอ๋ออติว่าวนี่
บอทนะมีไหม
รับอยู่ข้างบน
มีบอทไหมพี่ฉี ขอรับ กดซีเอออติอะ
เฮ้ย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ก่อนถอย
ปล่อยปล่อยปล่อยนิ้วนิ้วนิ้วปล่อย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 
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว แต่สเวนเลย นิวจะกลับก็รีบกลับจะช่วยก็เข้ามา
เฮ้ยเอาตัวเดียวกันได้ไหม
ไป
ตัดตัดโล่ไอ้เหี้ย โซโล่
พี่ฉีข้างหลัง
เฮ้ยฝั่งเข้า
โหหมามันไม่ได้ไม่เล่นไม่เล่นแล้วอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
เอ้า
มันมีอันติแล้ววะ
ได้นะเรื่องแค่เนี้ย
เออสวยแมวตกแล้ว
ไปไหน จะไปไหนไอ้สัตว์
อ่าบาลมังกร เดี๋ยวผมดูเลือดไปนึง
กูยืนแบบ มันมากไอ้เหี้ย ก่อนด่ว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 นหมาเกิดอีกสิบวิ
เห็นปะคนรับไม่มีอันติอ้อย เดินหนีอันติอย่างเดียวเลย
พี่พี่พี่ดูใหม่นะมันเดินหรือว่าผมหนี
มันเดินหนีอะไรมันเดินฟัน
เฮ้ยอยู่ตัวเดียว
มันเดินใส่เลยเอ้าคุณพี่จ๋าคุณพี่เห็นไหมเอ่ย
เอาเอา
อะไรของเพื่อนพี่วะกูงงมาก
เกาะเลยว่ะ เดี๋ยวจับ อุ้ยเอาว่า
เป็นตายหมดแล้ว
เอานิว น่าจะตีกลับ
โอลาฟอยู่ล่าง อยู่บนอยู่บน
ดึงไว้ดึงไว้ วิ่งตีถอยๆไป
หายอยู่บน จบเลย เดี๋ยวรับเดินไปอีก
ทันปะ
ไม่ได้กลับไม่ได้กลับ
ได้ได้ขัดได้ขัดได้สวย เฮ้ย
เฮ้ย
เรามันคู่
เหนื่อยอ่ะ
เรามันคู่เทพว่ะแม่ง